สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เสนอ งานกิจกรรมบำบัด งานกิจกรรมบำบัด ให้บริการตรวจ ประเมิน ส่งเสริม ป้องกัน บำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อให้บุคคลดำเนินชีวิตได้ตามศักยภาพ โดยการนำกิจกรรมและอุปกรณ์ที่เหมาะสมมาเป็นวิธีการในการบำบัด ให้บริการครอบคลุมทั้งด้านการส่งเสริม การป้องกัน การบำบัด การฟื้นฟูสมรรถภาพ และการให้คำปรึกษาแก่ผู้มารับบริการ อย่างมีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐานวิชาชีพ ด้วยบุคลากรผู้มีความเชี่ยวชาญ ตลอดจนเทคโนโลยีอันทันสมัย และเหมาะกับบริบทของสังคมไทย งานกิจกรรมบำบัดให้บริการแก่ผู้รับบริการที่มีพยาธิสภาพที่สมอง ผู้รับบริการที่มีพยาธิสภาพที่ไขสันหลัง ผู้สูญเสียอวัยวะ ผู้รับบริการที่มีความบกพร่องทางด้านการรับรู้และความคิดความเข้าใจ ผู้รับบริการที่มีปัญหาด้านกระดูกและข้อ เป็นต้น การให้บริการทางกิจกรรมบำบัด ได้แก่ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวและความสามารถของระยางค์ส่วนบน โดยวิธีการมาตรฐานทางกิจกรรมบำบัด ร่วมกับการใช้เครื่องมือที่ทันสมัย วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มกำลังและฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อระยางค์ส่วนบน ฝึกหยิบจับรูปแบบต่างๆ ฝึกสหสัมพันธ์และความคล่องแคล่วของแขนและมือเป็นต้น การออกแบบ ดัดแปลง และจัดทำอุปกรณ์ประคอง ได้แก่ อุปกรณ์ช่วยพยุงไหล่ ใช้ในกรณีที่มีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อพยุงหัวไหล่ เพื่อป้องกันข้อต่อและกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ถูกดึงยืด การออกแบบ ดัดแปลง และจัดทำอุปกรณ์ดามระยางค์ส่วนบน เพื่อจัดท่าแขนและมือให้อยู่ในท่าที่เหมาะสม เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อหดรั้งและข้อยึดติด การออกแบบ ดัดแปลง และจัดทำอุปกรณ์ช่วยในการทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ช้อนเสริมด้าม สำหรับผู้รับบริการที่หยิบจับวัตถุได้ไม่มั่นคง เป็นต้น การฝึกทักษะการดูแลตนเองและกิจวัตรประจำวัน เช่น การฝึกแต่งกาย การฟื้นฟูการกลืนด้วยวิธีการมาตรฐานทางกิจกรรมบำบัด ร่วมกับการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อส่งเสริมความสามารถในการกลืนอย่างอิสระและปลอดภัย อาทิ การฝึกเพิ่มความแข็งแรงและความสามารถในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับการกลืน การใช้เครื่องกระตุ้นกลืนด้วยกระแสไฟฟ้า การฟื้นฟูด้านการรับรู้และความคิดความเข้าใจ โดยให้บริการประเมินและบำบัดฟื้นฟู เพื่อส่งเสริมหรือคงไว้ซึ่งทักษะความสามารถ เช่น ความจำ ความสนใจจดจ่อ การรับรู้วันเวลา สถานที่ บุคคล เป็นต้น การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการขับรถยนต์ โดยการประเมินและฝึกเพื่อเพิ่มความสามารถในการขับรถยนต์ เพื่อเพิ่มความสามารถและความมั่นใจในการควบคุมรถยนต์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานกิจกรรมบำบัด อาคารกิจกรรมบำบัดชั้น 1 หมายเลขโทรศัพท์ 02 591 4242 ต่อ 6760 หรือ 6761 www.snmri.go.th สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข